ทรราชที่สร้างความชิบหายให้ประเทศนี้มา10 ปีสร้างความโกรธแค้นให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสร้างความเสียหายให้ประเทศนี้ไม่รู้ว่าอีก10 ปีข้างหน้าจะแก้ไขสิ่งที่สร้างเอาไว้ได้หรือเปล่าเลยประยุทธ์จันทร์โอชาทุกวันนี้นะคะลงจากอำนาจลอยหน้าลอยตาเสวยสุขตอนนี้เที่ยวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะยึดอำนาจจากคน70 ล้านคนนะคะกระทำสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดแต่ทุกวันนี้นะคะลงจากอำนาจสบายใจเฉิบเพื่อนที่เคยกอดคอกันแล้วบอกว่าจะช่วยกันเช็คบิลทุกวันนี้จูบปากกับเผด็จการแล้วก็ปล่อยให้เผด็จการลอยหน้าลอยตานะคะเสวยสุข เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเห็นประเทศนี้ค่ะ มีรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน มีอนาคตที่สดใส ให้คนวัยกลางคนแบบพวกเราได้สร้างครอบครัวได้สร้างเนื้อสร้างตัว ขนาดสสนะคะผู้ทรงเกียรติ คนที่เรียกตัวเองว่าผู้ทรงเกียรตินะคะ ที่ได้รับการเลือกมาจากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ในสภานี้ ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าข้อเท็จจริงในการชุมนุมจริงๆแล้วเป็นอย่างไร ไม่เคยไป ร่วมนะคะกับผู้ชุมนุมเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่เกิดการชุมนุมปี 63 มา แต่กลับพูดได้นะคะเป็นตุเป็นตะ ราวกับว่าอยู่ในเหตุการณ์ว่าผู้ชุมนุมนะคะมีการใช้ความรุนแรงเจ้าหน้าที่ถึงต้องมีมาตรการในการตอบโต้ ถ้าท่านไม่ทราบนะคะ ดิฉันจะเล่าให้ฟัง เพราะตัวดิฉัน คือคนที่เข้าร่วมชุมนุมนะคะตั้งแต่ครั้งแรก เรื่อยมานะคะจนทุกวันนี้เมื่อก่อน เป็นประชาชนที่เรียกร้องอยู่บนถนนทุกวันนี้เข้ามาพูดแทนเพื่อนๆเหล่านั้นในสภาค่ะ ดิฉันคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ ประชาชนชุมนุมกันเรื่อยมาด้วยความสงบ ถึงเวลาพวกเราก็แยกย้ายนะคะแต่ เหตุการณ์ความรุนแรง ก็เริ่มมาเรื่อยๆจากการใช้โล่กระบองในการผลักดันฝูงชนนะคะเริ่มมาเป็น วันที่16 ตุลา 63 ค่ะ กลางเมืองนะคะ มีการใช้รถจีโน่ฉีดน้ำใส่สารเคมีใส่ผู้ชุมนุมนะคะ กลางเมืองเลยวันนั้นสยามพารากอนค่ะท่านประธาน ฉีดไปไม่รู้โดนใครบ้างนะคะทั้งผู้ชุมนุมทั้งนักศึกษามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ทั้งคนที่ไปร่วมช้อปปิ้งอยู่แถวๆนั้นนะคะ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น คนที่อยู่ตรงนั้น มีอาวุธมากที่สุดก็แค่ล่มเท่านั้นนะคะท่าน ไม่ได้มีใครเตรียมตัวมานะคะเพื่อรับสถานการณ์เหล่านั้นมีหลายคนนะคะที่ต้องได้รับความบาดเจ็บเพราะหลังจากที่ฉีดน้ำแล้วเนี่ย โดนแรงดันของน้ำนะคะทำให้ล้มถลอกปอกเปิกหลายคนโดนน้ำฉีดเข้าตาต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น และหลังจากนั้นค่ะ17 พฤศจิกาขออภัยค่ะ1 เดือนต่อมา ความรุนแรงนะคะในการใช้สลายการชุมนุม พอเริ่มจากรถจีโน่ปุ๊บฉีดน้ำปุ๊บทุกครั้งนะคะที่มีการชุมนุมก็จะเริ่มนะคะทีนี้ ไม่มีมาตรการการบอกกล่าวใดๆแล้วค่ะมาถึงตำรวจก็ฉีดน้ำเลย และวันที่17นะคะพฤศจิกา63ดิฉันจำได้วันนั้นดิฉันก็มาที่สภาเกียรติกายนี้ค่ะแต่ดิฉันไม่ได้ยืนอยู่ในห้องนี้ดิฉันไม่ได้ยืนอยู่ในห้องสุริยันแต่ดิฉัน ยืนอยู่ข้างถนนข้างสภาเกียรติกายตรงนี้ค่ะ ดิฉันจำได้ วันนั้นนะคะ ดิฉันก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ อยากจะเรียกร้องนะคะ รัฐบาลทรราช ที่มาจากการยึดอำนาจให้ลงจากอำนาจ เป็นคนหนึ่งที่อยากจะเห็นประเทศนี้ค่ะ มีรัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชน มีอนาคตที่สดใส ให้คนวัยกลางคนแบบพวกเราได้สร้างครอบครัวได้สร้างเนื้อสร้างตัว นะคะ แต่วันนั้นที่ดิฉันมาเรียกร้องดิฉันจำได้นะคะสสผู้ทรงเกียรติในสภาแห่งนี้ หลายคน ลงเรือหนีพวกเราไป นั่งรถหนีพวกเราไป เวลาท่านนะคะ หาเสียงท่านไปพนมมือ ไม่ว่าจะยากลำบากต้องมุดน้ำดำดินลงเรืออะไรลงไปท่านไปขอเสียงจากประชาชน ให้เขาเลือกท่าน แต่วันที่นะคะประชาชน มาขอให้ท่านฟังเสียงเขา ท่านกลับลงเรือหนีไปนะคะนั่งรถหนีไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ประชาชนที่ถูกดำเนินคดีนะคะจากสถานการณ์การชุมนุม เห็นต่างทางการเมืองมีแล้วนะคะ 1,918 คนในจำนวนนี้มี 1,230 คดี มี เยาวชนนะคะคนหนุ่มสาวที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำทั้งที่ทุกวันนี้พวกเขาควรที่จะออกมาเรียนหนังสือออกมาทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวออกมาทำตามความฝันของเขาแต่ พวกเขา กลับต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องขังนะคะ สิทธิในการประกันตัวที่ควรจะเป็นของประชาชนทุกคน นะคะ กลับถูกริดรอน กลับมีคนที่ต้องอดอาหารค่ะเกือบตายเพื่อที่จะเรียกร้องแค่สิทธิ์ในการประกันตัวที่ควรจะได้รับอยู่แล้วนะคะ ประชาชนที่ เป็นเยาวชนเป็นคนหนุ่มสาวเป็นอนาคตของประเทศนี้นะคะ กลับต้องไปอยู่ในห้องขังแต่ตัวการใหญ่ของเรื่องนี้ค่ะ ทรราชที่สร้างความชิบหายให้ประเทศนี้มา10ปีสร้างความโกรธแค้นให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนสร้างความเสียหายให้ประเทศนี้ไม่รู้ว่าอีก10ปีข้างหน้าจะแก้ไขสิ่งที่สร้างเอาไว้ได้หรือเปล่าเลยประยุทธ์จันทร์โอชา ทุกวันนี้ นะคะลงจากอำนาจ ลอยหน้าลอยตาเสวยสุขตอนนี้เที่ยวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ยึดอำนาจจากคน70ล้านคนนะคะกระทำสิ่งที่เรียกว่าอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่สุดแต่ทุกวันนี้นะคะลงจากอำนาจสบายใจเฉิบ เพื่อนที่เคยกอดคอกันแล้วบอกว่าจะช่วยกันเช็คบิลทุกวันนี้ จูบปากกับเผด็จการ แล้วก็ ปล่อยให้เผด็จการลอยหน้าลอยตานะคะ เสวยสุข ดังนั้นดิฉันคิดว่ามีความจำเป็นนะคะมีความสำคัญที่ จะต้องจัดตั้งคณะกรรมการวิสามัญนี้เพื่อ ศึกษาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ เพราะ แม้กระทั่งนะคะสสที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้ ไม่เคยไปร่วมชุมนุมไม่เคยออกไปฟังผู้ชุมนุมเลยสักครั้งไม่เคยรู้เลยว่าพวกเขาต้องการอะไรเรียกร้องอะไรนะคะพูดได้เป็นตุเป็นตะเลยค่ะว่า ผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงคฝ.ถึงต้องนะคะ มีมาตรการตอบโต้ถ้าท่านยังสร้างความชอบธรรมนะคะ ให้ตำรวจให้คฝ.โดยการมาสร้างความชอบธรรมให้เขาในสภาแบบนี้นะคะ สุดท้ายค่ะ เหตุการณ์แบบการสลายการชุมนุมเสื้อแดง53นะคะหรือแม้กระทั่งย้อนกลับไป6ตุลาค่ะ ทุกวันนี้มันก็ไม่มีใครที่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ คนที่อยู่ในอำนาจตอนนั้นนะคะยังลอยนวลพ้นผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่คฝ.ยังลอยหน้าลอยตานะคะ ไม่มีใครได้รับการลงโทษมีแต่คนที่ออกมาเรียกร้องชีวิตที่ดีให้กับตัวเองเนี่ยค่ะที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในห้องขังวันนี้นี่คือความสำคัญที่ ต้องตั้งคณะกรรมาธิการนี้เพื่อศึกษา หาข้อเท็จจริงแล้วก็หาทางออกให้กับประเทศนี้อย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ